ขนมลูกเต๋าไรซ์เบอร์รี่ ต่อต้านอนุมูลอิสระอุดมไปด้วย โฟเลตอ่ะ มันเป็นยังไงนักเรียนอธิบาย ให้คนไม่เข้าใจเข้าใจง่ายๆนิดนึง ขนมลูกเต๋า
ค่ะ
คือเคยกินขนมลูกเต๋าของจังหวัดสุพรรณที่เป็นในนั้นนะเหมือนกันไหม
อันนี้จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เป็นทั้งตัวแป้งแล้วก็ตัวไส้เลย
แป้งและไส้ทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ทั้งหมดอ๋อ
ข้าว ใช่ค่ะ
อันนี้ไหม
ค่ะชิมได้ค่ะไส้
นี่ป่ะอ๋อ แล้วทำยังไงเนี่ยอธิบายคร่าวๆหน่อยทำไง
ก็คือ
เอาอะไรไปผสมกับอะไรมีอะไรบ้าง
ก็คือว่าเราถ้าเป็นตัวแป้งนะคะ จะเอาตัวเมล็ดข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ มาบด ให้ละเอียดให้เหมือนแป้งเลยอะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็เอามาผสมกับแป้งอเนกประสงค์ ค่ะ ส่วนตัวไส้ก็นำข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปหุงสุก แล้วก็นำมากวนค่ะ ผสมกับกะทิน้ำตาลค่ะ
แล้วมันจะอยู่ได้นานไหมหรือว่า
10 วัน
10 วันเลยล่ะ ไม่ใส่สารใดๆ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ขายกระปุกเท่าไหร่ครับ
35 บาท
35 บาทมีกี่ชิ้นครับข้างใน
8 ชิ้นค่ะ
ชิ้น น้องๆอยู่จาก มาจากวิไลอะไรครับเนี่ย
เทคนิคชัยนาทค่ะ
แผนกชัยนาทนะแผนก
คหกรรม
อ๋อแผนกอาหารเลยโดยเฉพาะเลยโอเคขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านสำคัญสำคัญประธานในพิธี